ครับผม
ค่ะหลายคนก็บอกว่าไม่ทราบว่าเป็นการขอขมาหรือไปเพิ่มภาระให้กับพระแม่คงคาไม่รู้นะคะเดี๋ยวนี้
ขออนุญาตครับพิธีการนิ่งครับผม ขออนุญาตพิธีการนิดนึง
ในส่วนของในเมืองใหญ่ๆนะคะ ลอยกระทงนี่ก็จะ เกิดมลพิษทางน้ำนะคะ
ขออนุญาตพิธีการ
โดยเฉพาะพวก
เอาไปเคลียร์ครับ
วัสดุที่ไม่สามารถย่อยสลายได้ นะพวกเข็มหมุดนะคะ พวกพลาสติกโฟมอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นอันตรายต่อแม่น้ำแล้วก็สัตว์น้ำด้วยนะคะก็เป็นขยะนะคะ ค่ะ ตอนนี้ท่าน พระครูนะคะประธานฝ่ายสงฆ์ก็ได้นำคณะท่านประธานท่านผู้มีเกียรตินะคะไปประกอบพิธีขอขมาพระแม่คงคานะคะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาร่วมรำวงวันลอยกระทงกันนะคะงานนี้เป็นงานสนุกสนานรื่นเริงนะคะไม่มีมหรสพอื่นนะคะปีที่แล้วทราบว่ามีเวียงนฤมลนะปีนี้ไม่มีมีวงไดเรคเตอร์นะคะ
ตลมบ้าครับ ไอ้เพิ่นได้ประคองได้ละ
ค่ะเคลียร์สแตน ข้างหน้าเวที เอาไว้ข้างๆก็ได้
บัดนี้ก็ ได้เวลาที่ประกอบพิธีหรือกิจกรรม ประเพณีลอยกระทงแล้วในการเปิดงาน
สัญญาณไม่ ไกลบ่เนาะ
จากนั้นก็อาตมาภาพก็จะได้เป็นผู้นำ
อ่ะ
ในการกล่าวคำถวายกระทงลอยประทีปนะ ของดเสียงไว้ก่อน <laughs> อันนี้ก็มุตนาทุกท่านต้องตั้งใจนะ ตั้งใจเอาจริงเอาจังนะให้เกิดบุญกุศลแก่เราทั้งหลาย หลังจากนั้นก็จะเป็นผู้นำพา ต่อไปกล่าวนะโมพร้อมกันด้วยการนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ประกอบพิธี กล่าวนะโมพร้อมกันเลยนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า ขอนอบน้อม ในองค์สมเด็จ พระสัมมา สัมพุทธเจ้า มายัง อิมินา ปฏิเปนะ อสุกายะ นัมมทายะ นะทิยา ปุริเน ทิตัง มุนิโน ปาทวะลัญชัง อธิปูเจมะ อายัง ปฏิเปนะ มุนิโน ปาทวะลัญชัง สัจจะ ปูชา อัมหากัง ทีฆรตัง หิทายะ สุขายะ สังวัตตุ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอบูชา ซึ่งรอย พระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่เหนือ หาดทราย ในแม่น้ำ นำมาฐานในที่โน้น ด้วยประทีปนี้ กิริยา ที่บูชา รอยพระพุทธบาท
แก้วซุปเลยเนาะ
ด้วยประทีปนี้
ประเด็นแล้วกอง
ขอจงเป็นไป เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ยิ่งกาลนานเทอญ อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน แม่น้ำคงคา เคยใช้ ชำระ อาบ สิ่งต่างๆที่เราใช้มา ตลอด ปัจจุบันชาตินี้ กิริยาที่กระทำนั้น บางที อาจล่วงเกิน คิดไม่ถูกต้อง ทำให้ของปฏิกูล ลงในแม่น้ำคงคา ทำให้สกปรก เป็นการนึกคิด ไม่ถึงประโยชน์ ของบุญคุณ ของการใช้ ในน้ำนั้น อีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ก็ให้หายจากโรคภัย จงลอย ทุกโศก โรคภัย ตามกระแสแม่น้ำนั้น เป็นการปล่อย โรคภัย ไข้เจ็บ ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งไม่ดี เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย จึงได้มาสร้างความ ที่ได้มาร่วมกัน ทำความสามัคคี ในชุมชนนี้ ให้เกิดขึ้น เพื่อเป็นการสืบสาน ต่อประเพณี อันดีงามนี้ ต่อไป อานิสงส์แห่งการบูชา ประกอบกิจกรรมครั้งนี้ จงเป็นปัจจัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย หายจากทุกข์โศกโรคภัยดังกล่าว ขอให้เจริญด้วย อายุ วรรณะ สุขะพละ ทุกประการ ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิต่อไปนำกระทงแบบลอยนะ
มาพระพุทธเจ้านะ ตามความเชื่อความศรัทธาในทางพุทธศาสนานะแล้วก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคาซึ่งเราได้อาศัย
ไปจับกัน จับอาจารย์นะ
ดื่มกินนะอุปโภคบริโภคทุกอย่างเลยจะขาดน้ำไม่ได้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะก็ถือว่าเป็น
จับอาจารย์
กุศโลบายที่ดีของ บรรพบุรุษนะที่ ทำให้เกิด ประเพณีนี้ขึ้นมานะคะ แต่เดี๋ยวนี้ นะกลายเป็นว่าเป็นการสร้างนะคะมลภาวะให้กับแม่น้ำไปโดยปริยายเลยนะคะสมัยก่อนอาจจะ
น้ำอยู่เลิกก่อน
ใช้วัสดุธรรมชาตินะคะในการทำกระทงลอยนะคะ ไม่มี
เพราะอย่าง
วัสดุ
โอนพัดร่วมบ่
พลาสติกโฟมหรือพวกเข็มพวกอะไรนะใช้ไม้กลัดใช้ต้นกล้วยใบตองอะไรพวกนี้นะมันก็ย่อยสลายได้ พืช สัตว์น้ำก็สามารถกินได้นะคะเดี๋ยวนี้สัตว์น้ำตายเพราะว่ากระทงเยอะนะคะ เกิดขยะทำให้เกิดมลพิษทางน้ำนะแต่เราก็ต้องสืบสานไว้นะคะ
อยู่หันก็ได้ครับผมมันจะพาลงมา
ก็ต้องหาวิธีเดี๋ยวนี้ก็มีการประยุกต์การทำกระทงในรูปแบบต่างๆที่ไม่เป็นมลพิษไม่เป็น อันตรายกับน้ำและก็สัตว์น้ำนะคะ
ว่า
ค่ะก็ถือว่าเรามาสนุกสนานรื่นเริงกันในช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวด้วยนะคะ หลังจาก ประเพณีงานบุญเข้าพรรษา หลังจากออกพรรษาก็มีการ บุญงานบุญมหากฐินนะคะตลอด1 เดือน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของงานมหากฐินแล้วนะคะหลายท่านก็จะร่วมทำบุญ
สู่ลง
นะคะชาวพุทธเรา
เดี๋ยวเด้อข้างบนเดี๋ยวเฝ้าลงมาเด้อ
ช่วยกันศรัทธาเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขเพื่อความเป็นสุข
อันของพ่อขนมครับ
ในการดำรงชีวิตนะคะเราก็ร่วมทำบุญ
ที่พ่อเรา
ในช่วงเทศกาลออกพรรษา
ลงนะบ่เห็นเราลง
วันแรกก็ตักบาตรเทโวก็
ตลาด
รำวงมาตรฐานนะคะ
จ้าระวัง
จะเอาท่าไหนก็ได้สอดสร้อยมาลาท่าง่ายๆพื้นฐานนะ ค่ะนักเรียนผู้สูงอายุด้วยนะคะจะได้เป็นแถวยาวสวยงาม
เฮ้ย
จะได้เก็บภาพสวยงาม เดี๋ยวค่อยปล่อยเพลงนะคะเดี๋ยวจัดแถวซะก่อนเรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมรำวงสนุกสนาน
เดี๋ยว ไปอย่าฝากแทรกเขาไม่ได้ภาพแม่แต่มามุม
วันนี้พระจันทร์เต็มดวงนะคะพระจันทร์เป็น
ระวังระวังระวัง
ระวังนิดนึง
สักขีพยาน
อย่าใส่แหย่กัน
ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะในวันลอยกระทง
จะดันครับผม
เอาลงไปก่อนลูกไป
ที่หลายลงไปก็ละถอยครับ
บางท่านก็นำโคมโลมมาปล่อยด้วยนะคะโคมไฟแล้วไม่ใช่โคมลมนะอาศัยทั้งไฟทั้งลมโอเคค่ะขอเพลงลอยกระทงเลยนะคะ
เดี๋ยวเป็นนิดหนึ่งโอเค หันหน้ามาทางนึงครับผม
มาไหมคะแต่ มาทางนี้ก่อนก็ได้นะคะ
เรียนหนังสือเก่งๆให้ตลอดปลอดภัย
ค่ะขอเพลงเลยค่ะ พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์นะคะหลังจากนั้นก็มีงานประเพณี งานกฐินของหมู่บ้านนะคะก็เป็นงานพระราชบัญญัติที่พระเจ้า
สวัสดีครับผม ส สหันหน้าไว้นะ
ขึ้นนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นงาน
ไป
ชุมชนแล้วก็
หายสุขหายโศก
นะคะ
ครับ
โรคให้ไปกับแม่ของข้าเหมือนกันที่ดีๆมากับสท
ครับสาธุครับ ครับ
ในช่วง
ครับผม
หลังออกพรรษา1 เดือนเต็มนะคะแล้วก็แต่ละวัดก็จะมี
เป็นภาพที่งดงามมากเลยนะคะ ในท่ามกลางแสงจันทร์นะคะ
ลอยกระทงกันแล้ว
ไม่ต้องเอาวงกว้างก็ได้ค่ะวงแคบๆก็ได้ค่ะนาย
รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ ออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เพิ่งจะได้วงกลมเพราะฉะนั้นเอาอีกสักรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ก็รำเชิญท่านเข้าที่พักเลย ค่ะงดงามมากเลยนะคะ ค่ะลอยกระทงนั้นเป็นบุญแห่งความสนุกสนานรื่นเริงเพราะนั้นเราก็ต้อง เปิดปฐมฤกษ์ด้วยการรำวงนะคะ
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
น้องแอนก็ลำพานายเข้านั่งที่พักเลย
สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
และนายเดี๋ยวอีกสักรอบค่ะ เอาที่สบายใจ
รำวงวันลอยกระทง
นายบอกว่าเอา3 รอบ
สุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
จะได้เป็นมงคลใช่ไหมคะเอาอีกค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะให้ครบ3ไปอย่างนั้น <laughs> นายไม่ยอมเข้าที่ <laughs> ขอ3 รอบ โอเคค่ะ กำลังเพลินเลยนะ จะเบรกความสนุกซะก่อน สวยงามมากเลยนะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะ ขอบคุณท่านประธานนะคะ และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ สวยสดงดงามนะคะ รำวงวันลอยกระทงในค่ำคืนนี้ โดยเฉพาะนักเรียนผู้สูงอายุเป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ
12 น้ำก็นองเต็ม
คุณตายังรำป้ออยู่เลย
ทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ขอบคุณน้องๆ นางรำจากเทศบาลนะ สาวสวยจากเทศบาล
กันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
คุณตารำไปให้ถึงเก้าอี้นั่งเลยนะคะ ใจสู้มากเลย
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ปรบมือให้ตัวเอง
ขอบคุณครับ